ในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ เราได้รายงานไปว่าหลาย ๆ กระทรวงก็มีการแถลงผลงานของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ล่าสุดวันนี้เป็นคิวของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะนำการแถลงผลงาน
อืม ครับ
Quick Win เก้าสิบเก้า วันที่ผ่านมา ลองไปดูกันนะคะ จากคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ ท่านบอกว่าการที่เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรี เป็นช่วงที่การทำงานมีข้อจำกัดหลายด้าน ทางพาณิชย์ก็เลยกำหนดนโยบายเร่งด่วนที่ต้องทำภายใน เก้าสิบเก้า วัน ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนกว่า
เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่า การบริหารจัดการและการพูดถึงดัชนีวันนี้เขาถูก
เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ผ่านการลดราคาสินค้า รักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรช่วยเกษตรกร เช่นข้าว มีการให้สินเชื่อชะลอการขาย ให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนเงินไปแล้วกว่า สามจุดแปดสอง ล้านครัวเรือน ส่วนมันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดนะคะ มีการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อก ขณะที่ปาล์มน้ำมันค่ะ ตรงนี้ก็สนับสนุนค่าจัดการสต็อก สอง บาทต่อกิโลกรัม รวมถึงเพิ่มช่องทางการขายและการตลาด เชื่อมโยงตลาดต่างประเทศคิดเป็นมูลค่ากว่า สามพันสามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท สำหรับการช่วยเหลือผู้ประกอบการได้หาช่องทางการตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศ เช่นตลาดจีน อย่างหนานหนิง เซี่ยงไฮ้ แล้วก็คุนหมิงค่ะ
แล้วก็ประกาศให้คนไทยทั้งหมดได้รู้ว่ากระทรวงพาณิชย์ในยุคที่พวกเราเข้ามาทำงานในยุคใหม่เนี่ยเรามีทิศทางที่จะเดินหน้าโดยเอาเป้าหมายประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็ใช้ศักยภาพของทุกๆคนเนี่ยออกมาในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ให้ไปได้ด้วยดีนะครับกระทรวงพาณิชย์เป็นกระทรวงที่ สัมผัสกับพี่น้องประชาชนสัมผัสกับผู้บริโภคสัมผัสกับผู้ประกอบการครบถ้วนทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่อยู่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านจะเห็นว่าทุกทุกเรื่องทุกกรม เป็นงานที่สนับสนุนและส่งเสริมกันทั้งหมด
คุณภูมิธรรมยังบอกนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์ยังได้เร่งสร้างความแข็งเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก ด้วยการวางแผนกระจายสินค้าเกษตรล่วงหน้า หามาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี หกเจ็ด ควบคุมแล้วก็จัดสรรต้นทุนปุ๋ยและอาหารสัตว์ในราคายุติธรรม รวมถึงสร้างยุทธศาสตร์การส่งออกค่ะ เจาะตลาดรายมณฑลและเมืองรองของจีน รวมถึงแอฟริกาใต้ รวมทั้งการออกไปหารือกับนักลงทุนรายใหญ่เช่น
อืม
ฉางอัน ออโตโมบิล แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ทางการค้าด้วย เอฟ ที เอ เพื่อให้สินค้าไทยส่งออกไปต่างประเทศได้มากขึ้นค่ะ
ครับ